สวัสดีครับผมก้าวพฤศจิกานะครับเจ้าของกลุ่มสาระถั่วงอกนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับเข้ามาฟาร์มถั่วงอกนะฮะมาปรับปัญหาเล็กๆน้อยๆของฟาร์มถั่วงอกนะครับพื้นที่ที่เห็นเนี่ยคือฟาร์มทุเรียนนะครับพื้นที่เนี่ยร้อยกว่าไร่นะครับยอดกำลังการผลิตปีหนึ่งเนี่ยก็ร้อยกว่าตันเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์มถั่วงอกนะฮะ แต่ก่อนอื่นพาดูเรื่องระบบแทงน้ำก่อนนะครับ ตามมาได้เลยครับ ควบคุมด้วยระบบ timer นะครับ ปั๊มกำลังขับเนี่ย สองแรงสามแรงทั้งหมดห้าลูกนะฮะ ท่อ main ส่งน้ำเนี่ยอยู่ที่สามนิ้วนะครับผมดูดูดูน้ำได้เลยนะครับ น้ำก็บ่อหมื่นลิตรนะฮะ น้ำบ่อหมื่นลิตรนะครับกำลังขับมอเตอร์ทั้งหมดห้าลูกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ฟาร์มถั่วงอกนะครับผม นะฮะ เดินตามมาเลยครับ ยอดกำลังการผลิตฟาร์มอย่างเนี้ยอยู่ที่ยอดวันละหนึ่งตันนะครับผมเข้ามาเสริมให้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องความแข็งความกรอบ นี่คือถั่วงอกชุดที่ล้างวันนี้นะครับแข็งมากขาวมากนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องระบบน้ำ ฟาร์มแห่งนี้ทำเกี่ยวกับ ระบบกล่องนะครับ พอขอทางถั่วงอกหน่อยนะครับพี่แบงค์ นี่นะครับเจ้าของฟาร์มเดินมาแล้วนะครับผมเสี่ยแบงค์เสี่ยแบงค์นะครับเจ้าของฟาร์มทุเรียนนะฮะ ถั่วงอกถั่วงอกที่ผมไม่ปรับเนี่ยนะครับคือคือสูตรสูตรถั่วฟูกล่องนะฮะดูได้เลยชุดพรุ่งนี้นะครับ จะเก็บพรุ่งนี้กล่องนึงเนี่ยลงถั่วแค่สองกิโลกรัมเท่านั้นระบบน้ำมาแล้วนะครับ มาทำตอนระบบน้ำพอดีนะครับ ดูระบบน้ำได้เลยทำไมระบบน้ำไม่มา นะครับ
แป๊บนึงถึงจะแรง
นี่แหละครับระบบน้ำเป็นอย่างนี้นะครับดูได้เลย ยอดกำลังการผลิตวันละตันนะครับ ท่อสามนิ้วนะครับ ท่อนี้ ดูน้ำ ดูน้ำรถถั่วงอกนะครับ ต้นแข็งมากต้นแข็งแรงมากปรับให้เต็มรูปแบบนะครับ ก็คือชุดนี้คือชุดที่จะเก็บล้างวันนี้ยอดกำลังการผลิตก็อยู่ที่หนึ่งตันนะครับ เดี๋ยวเราเอาถั่ว ถั่วล้างเนี้ยไปล้างดีกว่าแล้วเราจะรู้ว่าถั่วมีเน่าไหมนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเทให้ดูแล้วกันนะครับล้างถั่วงอกนะฮะล้างยังไงล้างให้โลกจำ ล้างแบบเทพๆก็คือล้างแบบไม่มีเน่าสักต้นเนี่ยแหละครับดูได้เลยครับเดี๋ยวเทให้ดู นะครับ ไม่มีอะครับดูได้เลย นะครับต้นใหญ่สวยมากนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราให้พนักงานเขาล้างต่อนะครับถั่ววันนี้นะครับยอดกำลังการผลิตหนึ่งตันเนี่ยนะครับถั่วที่คัดทิ้งเล็กๆน้อยๆนะครับมีแค่นี้เองนะครับเป็นเปลือกถั่ว ถ้าถามว่าไม่มีเน่าสักต้นไหมก็เป็นไปไม่ได้ขอแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยนะฮะ ถั่วที่จะต้องออกวันนี้นะครับ แข็งมากขาวมากแข็งไหมครับ
แข็งครับแข็ง
นะฮะ แข็งมากนะครับยังไม่ได้ทำการกรอกนะฮะแล้วก็ ถังที่แช่เม็ดเนี่ย เม็ดเม็ดตอนนี้ฟาร์มแห่งนี้ใช้ เอ็ม ซี นะครับเป็นถั่วใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมไม่แช่แค่ สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับจะเป็นเม็ดหินเม็ดแป้งเม็ดไม่เกิดยังไงผมมีวิธีการปรับของผมนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะฝากคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าถั่วงอกเรียนไม่มีวันจบถั่วงอกมีปัญหาอยู่ตลอดนะครับสูตรไม่มีตายตัวขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเป็นโค้ชและที่ปรึกษาฟาร์มของคุณสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบคลิปจังหวัดจันทบุรีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ